มาแล้วเพื่อนจ๋า Acer Nitro 5 ที่หลายๆคนอยากได้ครับ Acer Nitro 5 AN515 เวอร์ชันใหม่ AMD Ryzen 6000 Series ราคาเริ่มต้น 35,990 บาท การ์ดจอสูงสุด RTX 3070 CPU Ryzen 7 6800H จะเจ๋งแค่ไหน ตามไปดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินรุณนะครับ และในวิดีโอนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับตัวขายจริงของ Acer Nitro 5 Series นะครับ ในซีรีส์ปี 2022 ที่มาพร้อมกับหน่วยประมวลผล AMD Ryzen 6000 Series ไม่ว่าจะเป็น Ryzen 5 ไม่ว่าจะเป็น Ryzen 7 ก็จะมาในบอดี้นี้นะครับมีการ์ดจอให้เลือกกันนะครับตั้งแต่ตัว RTX 3050 ไปจนถึง RTX 3070 ราคาตั้งแต่ 35,990 ไปจนถึง 50,990 กันเลยนะครับ โดยสำหรับตัวที่ ADBIG ได้รับมานะครับ ก็จะเป็นโมเดลท็อปณตอนนี้นะครับ ก็คือจะประกอบไปด้วย CPU ครับ ตัวนี้เขาจะใช้เป็น Ryzen 7 6800H 8 Core 16 Thread นะครับ ซึ่ง CPU ตัวนี้นะครับก็จะเป็น CPU AMD ในฝั่งของโน้ตบุ๊กตัวใหม่ล่าสุดเลย เป็น Generation 6000 จะได้ในเรื่องของ Performance ต่อคอที่เร็วแรงมากขึ้น ใช้ stream ใช้เล่นเกม ใช้ทำงานรวดเร็วมากขึ้นนะครับยังมาพร้อมกับตัว DRAM ที่เป็นมาตรฐานใหม่นะครับ ใส่ DRAM ในรูปแบบ DDR5 มา ถ้าเป็น Nitro ในฝั่งของ Intel จะเป็น DRAM DDR4 ตัวนี้ DDR5 มาตรฐานใหม่มาแล้วนะครับ เป็น RAM Bus 4,800 MHz นะครับ ความจุครับอยู่ที่ 16 GB มาในแบบ 2 แถว Quad Channel นะครับ อัปเกรดได้สูงสุดอยู่ที่ 32 GB นะครับ รวมกันเนาะ ในฝั่งของ SSD ใส่ได้ 2 แถวนะครับ ใส่มาให้แบบเดิมๆ คือ 512 GB นะครับ เป็น SSD PCIe Gen 4 นั่นเอง รวมถึงยังสามารถอัปเกรดฮาร์ดดิสก์ในรูปแบบ SATA ได้ด้วย หรือจะใส่เป็น SSD แบบ SATA ก็ได้เช่นกันนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับยังมาพร้อมการ์ดจอให้เลือกกันหลากหลายรุ่นนะฮะแต่ตัวนี้จะมาเป็น GeForce RTX 3060 ในฝั่งของสเปคโดยรวมเราพูดถึงไปแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไล่มาตั้งแต่ด้านนี้คุณจะเห็นคีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ดของตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้มาเป็นแบบ RGB 4 โซนนะครับสามารถปรับได้ผ่านตัวซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า NitroSense นะครับเดิมๆมาเป็นสีแดงนะครับ ถ้าคุณไม่ปรับในซอฟต์แวร์ คุณก็จะเป็นสีแดงตลอดไป แต่ถ้าคุณไปปรับคุณก็จะได้ RGB นะครับดังนั้นอย่าลืมไปปรับกันด้วยนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับคีย์บอร์ดที่เป็น RGB แล้วนะครับ ยังมีในส่วนของคีย์ลัดต่างๆ ที่มากันแบบครบครัน มีในฝั่งของตัวปุ่มตัวเลขนะครับที่มากันแน่น ๆ เลย ตัวลูกศรเป็นตัวลูกศรไซส์ใหญ่นะครับถือว่าดีทีเดียวนะ ตัวแป้นพิมพ์ภาษาไทยด้วยนะครับ ไฟลอดด้านข้างสวยมากนะครับ แต่ผมก็ยังแปลกๆกับไอตัวที่เป็นขอบสีขาวตรงตัวปุ่มลูกศรกับ WASD อยู่ดี ส่วนตัวผมมองว่าถ้าทำแบบเรียบไปเลยจะสวยกว่านะครับ บริเวณที่พักมือนะครับก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมด body เป็นพลาสติกทั้งหมดเลย ด้านบนนะครับจะมีเป็นระบบเสียง DTS:X มานะครับ โดยตัว Nitro 5 นะครับจะเป็นลำโพงที่ใช้เป็นลำโพงแบบสเตอริโอ 2 วัตต์จำนวน 2 ตัวเนาะ ก็จะมีในส่วนของตัว touchpad แบบแยกชิ้นซ่อนปุ่มนะครับ มีสติกเกอร์ Ryzen นะครับที่เป็น Ryzen 7 6000 Series อยู่บริเวณนี้นะครับ การ์ดจอเป็น GeForce RTX 3060 อย่างที่แจ้งไปนะครับ บริการหลังการขายตัวนี้ประกัน On-Site Service นะครับ ซ่อมถึงบ้านนะฮะ ระยะเวลา 3 ปีเต็มคุ้มมาก ๆ ในส่วนของประกันนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะมีสเปคและฟีเจอร์ต่างๆ ระบุเอาไว้พอสมควรเลย ไม่ว่าด้านนี้นะครับจะรองรับหน้าจอนะครับในรูปแบบ FreeSync Premium ด้วยนะครับ มีในฝั่งของ NitroSense นะครับที่เป็นตัวการปรับรอบพัดลมได้นะครับ Wi-Fi นะครับเป็นตัว Killer ด้วยนะครับเป็น 6E แล้วก็จะมีตัว LAN นะครับด้านนี้เป็น E2600 นะครับมีในฝั่งของชุดระบายความร้อนนะครับที่เป็นพัดลมคู่นี่เลย SSD และ Hard Disk อัปเกรดเพิ่มได้นะครับ มีตัว HDMI ที่เป็น HDMI 2.1 ต่อจอ 4K 120 ได้แล้วนะครับ ผ่าน HDMI พอร์ตเดียวนะครับ ไล่ขึ้นมานะครับ ด้านบนเป็นหน้าจอนะครับ หน้าจอของเขาขนาดอยู่ที่ 15.6 นิ้วนะครับ วัดตามแนวทะแยง ความละเอียดยังเป็นมาตรฐานอยู่นะครับ นั่นก็คือในรูปแบบ Full HD นะครับ แล้วก็จะมีในฝั่งของความลื่นไหลนะครับแบบ 165 Hz ที่สำคัญเมื่อกี้พูดถึงไป FreeSync Premium มาอยู่ในตัวจอตัวนี้แล้วนะครับ บานพับครับด้านข้างนี่ตรงนี้เลยจะไม่ใช่เป็นแบบชิดขอบแล้วนะครับเถิบเข้ามาด้านในมากขึ้นทำให้มีความทนทานที่สูงขึ้นนะครับโอกาสที่จะเสียหายน้อยลงแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองนะครับมีโลโก้ Acer อยู่บริเวณตรงกลาง แล้วก็มีโลโก้ Nitro อยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับกล้องเว็บแคมครับด้านบนเป็นเว็บแคม 720 นะครับ 30 อยู่ตรงนี้ ไมโครโฟนคู่มียางรองตรงนี้นะครับป้องกันตัวหน้าจอไปโดนตัวแป้นพิมพ์นั่นเองตามมาตรฐานเลย ขอบจอบางนะครับสองข้างแบบนี้นะครับทำให้ตัว body โดยรวมเล็กลงนั่นเองนะครับ ในฝั่งของบริเวณการดีไซน์และการออกแบบนะครับ เรามาดูกันที่ด้านหลังของตัวเครื่องกัน ด้านหลังของตัวเครื่องยังคงไว้ซึ่งการออกแบบในสไตล์แบบ Nitro ในปี 2022 นะครับ จะไม่ใช่ตัว Nitro 2021 ที่เรารีวิวบ่อยนะ ตัวนี้นะครับมันเพิ่งออกมาขายนะครับ ดังนั้นการดีไซน์จะแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวจะมีขึ้นรูปให้ดูเนาะ Nitro เก่ากับ Nitro ใหม่นะครับ ดีไซน์นะครับด้านหลังเป็นผืนเรียบมีโลโก้ Acer อยู่บริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับ เหลี่ยมมุมก็จะมาในรูปแบบที่ไม่ได้มีเหลี่ยมมุมอะไรมากนัก สวยงามดีทีเดียวนะครับ ไล่ลงมาก็จะมีตัวหนังสือ Nitro ตรงนี้ วัสดุนะครับก็จะเป็นพลาสติกสีดำแบบนี้เลยนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก คุณสามารถเอาสติกเกอร์เท่ๆมาแปะได้ตามสไตล์ของคุณได้เลยนะครับ ในฝั่งของขอบด้านหน้าก็มาในแบบเรียบๆนะครับ เปิดตัวเครื่องจับตรงกลางแบบนี้นะ แนะนำนะฮะ ในฝั่งของด้านหลังครับ ก็จะมีเป็นช่องระบายความร้อนนะครับ2ช่องบริเวณด้านนี้ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ขอบด้านข้างนะครับเป็นสีแดงแบบเมทัลลิกสวยงามทีเดียวเสริมความโดดเด่นนะครับ แล้วก็จะมีในฝั่งของพอร์ต HDMI นะครับที่เป็น 2.1 ไว้ด้านหลังตรงนี้นะครับ มีในฝั่งของ USB Type C นะครับที่รองรับ Display Port ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวพอร์ตเชื่อมต่อชาร์จไฟที่จะเป็นหัว L หัวกลมเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนเนาะในฝั่งของบริเวณด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีเป็น Audio Combo นะครับ มีตัว USB มี LAN นะครับ แล้วก็ช่องระบายอากาศนะครับ ระบายความร้อนนะ อยู่ด้านซ้าย Kensington Lock นะครับด้านนี้ บริเวณด้านขวานะครับก็จะมีช่องระบายความร้อนนะครับด้านนี้ แล้วก็จะมีในฝั่งของ USB อีก 2 พอร์ตด้วยกันมีไฟแสดงสถานะบริเวณตรงนี้ รวมๆแล้ว USB นะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ช่องนะแบ่งเป็น Type C 1 ช่อง Type A 3 ช่องนะครับ ฐานนะฮะของตัวโน้ตบุ๊กนะครับก็จะมาในลักษณะตัวนี้นะฮะบริเวณฝาล่างเนาะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มีช่องระบายอากาศตรงนี้นะครับ ช่องตรงนี้ไม่ได้เจาะทุกช่องนะฮะก็จะมีแค่ ช่วงบริเวณตรงนี้ 4 จุด ถ้าส่วนตัวนะเจาะไปหมดเลยนะจะเฟี้ยวมากนะครับ การอัปเกรดนะครับเข้าถึงได้ไม่ยากมากนักนะครับขันน็อตรอบๆตัวแล้วก็แกะฝาหลังออกมาอัปเกรดได้เลยไม่ยากนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของ ความสูงจากฐานนะครับมาถึงตัวช่องดูดลมเย็นนะฮะดูแล้วมันจะไม่สูงเท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันในเรื่องของการระบายความร้อนว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็คือในภาพรวมของดีไซน์นะครับอ๋อลืมพูดถึงไปนะครับสำหรับตัว Acer Nitro 5 นะครับในซีรีส์ใหม่ ถ้าเป็นในฝั่งของ AMD นะครับฝาหลังตรงนี้จะเป็นลายเรียบๆแบบนี้ไม่มีลวดลายอะไร แต่ถ้าเป็นในฝั่งของ Intel อย่างที่เราเคยรีวิวกันไปนะครับ จะมีลวดลายสีฟ้าๆเป็นแถบเส้นนะ อันนี้แยกออกได้ง่าย ๆ เลย แต่โดยภาพรวมในเรื่องของการดีไซน์และการระบายความร้อนจะคล้ายคลึงกันนั่นเองนะครับแทบจะไม่แตกต่างกันเลยอ่ะ นี่คือในเรื่องของการดีไซน์ของ Nitro 5 นะครับ เดี๋ยวเราไป ลองดูด้านในของตัวเครื่องกัน แล้วเดี๋ยวเรามาลองทดสอบและสรุปกันครับ สำหรับการอัปเกรดนะครับบนเจ้า Nitro 5 AMD 6000 Series นะครับขันน็อตด้านหลังทั้งหมดได้เลย แล้วก็จะมีน็อตซ่อนอยู่ใต้สติกเกอร์ตรงนี้ 1 ตัวนะครับ ก็สามารถทำการขันได้เช่นกัน หลังจากนั้นก็ค่อยๆนะครับ แกะฝาหลังออกมารอบๆ ตรงนี้ต้องระวังขอบด้านข้างตรงนี้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัว L นะ อาจจะมีในเรื่องของการแตกหักได้ ตรงมุมใน 2 ฝั่งนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับพอแกะฝาหลังออกมาก็จะเจอกับอุปกรณ์ที่อยู่ด้านในนะครับก็จะประกอบไปด้วยด้านล่างเป็นแบตเตอรี่นะครับขนาด 55 วัตต์อาวนะครับ ตัวนี้แบตค่อนข้างที่จะ อยู่ในไซส์กลางๆนะฮะน่าจะทำได้ใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับบริเวณ space ตรงนี้นะครับเท่าที่สังเกตดูกันไม่สามารถใส่ตัว SSD หรือ Hard Disk 2.5 นิ้วได้นะฮะเพราะว่าไม่มีตัวสายอะไรมารอไว้นะครับในฝั่งด้านนี้นะฮะก็จะเป็น ตัว M.2 SSD PCIe Gen 4 นะครับใส่มาให้ 1 ตัวแล้วตรงนี้สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้อีก 1 ตัวบริเวณด้านนี้นะครับเป็นไซส์ 2280 เหมือนกันนะครับตัว DRAM นะครับต้องขันน็อตบริเวณด้านล่างตรงนี้ก่อนนะครับจะมีน็อตล็อกเอาไว้แล้วก็ดึงตัว วัสดุครอบตรงนี้ออกมาได้นะครับก็จะเจอกับตัว RAM เนาะโดย RAM นะครับจะใช้เป็น RAM ของทาง Samsung DDR5 ความจุ 16 GB นะครับใส่มาให้ 2 แผงอยู่แล้วถ้าจะอัปเกรดต้องเอาของเก่าออกก่อนนะครับบริเวณด้านนี้จะเป็นตัวการ์ด Wi-Fi 6E แล้วก็การ์ดบลูทูธนะครับในฝั่งของการระบายความร้อนจะเป็นตัวพัดลม 2 ตัวตรงนี้นะครับระบายความร้อนให้กับตัวการ์ดจอนะครับด้านนี้แล้วก็ CPU นะครับที่อยู่ด้านนี้เนาะโดยผ่านทาง Heat Pipe นะครับที่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับการระบายความร้อนเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันต่อได้เลยนะครับในช่วง test เนาะโดยภาพรวมนะครับการอัปเกรดถือว่าเข้าถึงได้ไม่ยากนะครับแต่ถ้าดูกันตรงนี้แล้วใส่เพิ่มได้อีกหนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับก็คือในส่วนของตัว SSD นั่นเองนะครับนี่คือการอัปเกรดของ Nitro 5 AMD 6000 Series ครับ
I'm taking point.
This way!
It doesn't matter what this place used to be. Now it's just another graveyard.
Miss.
You want me serious? You got it.
Quando eu entro, o foco se mexe. Talento aqui show.
Push forward.
I'll show them.
Oh, you thought you put up a fight?
Tô segura, carro fronteira, não digo lixo nem digo asneira.
Nice try, kid.
Primeira vou levantar a minha bandeira. Cungula da cabeça. É a fogo que está cuiare, sai fora, o kuduro que está bater. Vamos embora, uegue, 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 são piadas, uegue, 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 não esquema.
Wow, so embarrassing.
Prepare for hell! Going B. There they are.
มา ลองเปิดแบบรวดเร็วดูปั๊บนี่ฮะพับหน้าจอแล้วเปิดขึ้นได้ไวมาก นี่คือข้อดีของตัวโน้ตบุ๊กใน gen ใหม่ๆ ที่ใช้สเปคใหม่ SSD PCIe Gen 4 และใช้ Windows 11 มันจะใช้งานได้อย่างรวดเร็วมากนะครับ เช่นกันกับเจ้า Nitro 5 ที่เป็น AMD ตัวนี้เปิดเครื่องไวมาก <laughs> และที่สำคัญนะครับสเปคที่ให้มาเรียกว่าเหมาะเหม็งเหมาะเจาะเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในฝั่งของ Nitro 5 ที่เป็น AMD 6000 Series ก็จะมี config ที่หลากหลายนะครับ ถ้าเป็นตัว 35,990 คุณก็อาจจะได้ตัว Ryzen 5 6600H นะครับ แต่ถ้าตัวที่ผมรีวิวกันอยู่ถามว่าเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ 5990 โดยประมาณนะครับ ราคาก็ถ้ามองในภาพรวมนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้สูงจนเกินไป แต่ถ้ามองตัวเลขกลมๆนะครับ แบบไม่ได้เจาะลึกเนี่ย มันก็อาจจะดูสูงนะ สิ่งหนึ่งที่มันทำให้ราคามันกระโดดมาแบบนี้หนึ่งเลยก็คือในเรื่องของ DDR5 ในเรื่องของราคาภาพรวมของฮาร์ดแวร์ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับอ่ะนี่ก็คือในฝั่งของตัวโน้ตบุ๊ก Nitro 5 นะครับใน generation ใหม่ เพื่อนๆที่สนใจนะครับบอกได้เลยว่า จากประสิทธิภาพที่เห็นกันไป ในเรื่องของการระบายความร้อนในเรื่องของการใช้งาน ผมมองว่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้ในทุกมิติเลยนะครับ แต่อย่าเพิ่งเชื่อผมก็ได้ ไปลองดูไปลองสัมผัสตัวจริงดูกันก่อนนะครับ ไปเลือกโมเดลที่คุณชอบนะครับ มีตั้งแต่ตัวเริ่มต้น 30,000 กว่า ไปจนถึงตัวท็อปสุดในช่วง 50,000 นะครับ นี่คือ Nitro 5 โมเดลใหม่ในตัว 2022 นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจทีเดียว ขอบคุณทาง Acer ที่เอื้อเฟื้อตัวโน้ตบุ๊ก Nitro 5 มาให้ได้ลองกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ